เคครับสวัสดีทุกคนด้วยครับ ผมจะมาบอกการตั้งค่าแล้วกัน มีพี่คนหนึ่งเขาบอกว่าให้สอนตั้งค่าหน่อย ตั้งค่าเหรอ ผมจะสอนยังไง ผมสอนคนไม่เป็นด้วย แล้วตัวเองไม่เก่งเลยไปสอนคนอื่นแล้ว ไปเวเก่งซะแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าผมตั้งค่าอะไรบ้างแล้วกันนะ ถ้าอยากตั้งค่าตามนะ ดูเลย ก็ดูเลย ไม่งั้นก็แคปแคปไว้อะ แล้วค่อยไปตั้งค่าตามผมก็ได้ เอี้ยวตัวก็ผมก็เปิดไว้ตลอดนะ เอี้ยวตัวปุ๊บมันจะซูมให้อัตโนมัตินะครับ เปิดไว้ มาการควบคุมขั้นสูงแล้วกัน ประมาณนี้ประมาณนี้ เปิดไว้ เปิดปิดก็ถ้าอยากตั้งค่ามันผมก็จัดไป สลับเป็น เอฟ พี พี ก็เปิดไว้ครับ เวลาจังหวะประชิดอะไรประมาณนี้ เราก็จะปรับเป็น เอฟ พี พี มันรู้สึกว่ามันจะเล่นได้ดีกว่านะ แล้วก็มุมมุมกล้องนะ จะเป็นมุมกล้อง ที พี พี เอฟ พี พี มันจะกว้างขึ้นก็เปิดไว้ให้สุดเลย ช่วยเล็งเปิดไว้ดีที่สุด แล้วก็ไอ้นี่ ไอ้นี่สำคัญนะผมว่า เวลาเราวิ่งไปใกล้ๆเจอศัตรูมันจะมีสัญลักษณ์ขึ้นรอยเท้าอะไรอย่างงี้ แนะนำให้เปิดครับ เนี่ยนะ ตรงนี้ไว้ นี่นะ ตรงนี้เด้อ โอเค แล้วก็พวกนี้ก็จะเป็นผม พวกนี้ผมไม่ได้ไปยุ่งเลยนะ ก็จะมีไจโร ไจโรเปิดตลอด เปิดไว้ตลอดเวลา ประมาณนี้ ประมาณนี้ กราฟิก มาดูกราฟิก กราฟิกผมปรับสมดุล เอฟเฟกต์ frame rate อ่า สูงสุดนะ ได้สูงสุดแค่นี้แหละ iPhone 12 มันได้แค่นี้ แต่ถ้า สิบสาม ก็น่าจะได้ เก้าสิบ เฟรมอยู่ถ้าปรับเป็นดีนะ พอผมจะปรับเป็นดีก็ยังสูงสุด งั้นก็เล่นเป็นสมดุลแล้วก็สูงสุด frame rate ก็จะอยู่ หกสิบ นี่แหละมั้ง เพราะว่าสูงสุดได้แค่ หกสิบ ความละเอียดภาพก็ สี่เอ็กซ์ ไปเลย สี่เอ็กซ์ คืออะไรวะ น่าจะเป็นภาพแบบภาพชัดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ความละเอียดภาพชัดไม่มัว นั่นนะ ความสว่างก็ปรับให้สุดไปเลย หนึ่งร้อยห้าสิบ ประมาณนี้ ปุ่มผมก็นี่ บางอันผมก็จะเป็นปุ่มใสนะ บางอันผมก็จำได้แล้วว่าปุ่มตรงนี้มันคืออะไร ผมก็เลยปรับให้มันเป็นใสไป ถ้าอยากได้โค้ดความไวหรือปุ่มก็เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้แล้วกัน บอกได้เลยว่ายิงลมคมกริบนะนะ <laughs> ยิงลมคมกริบ เก็บอัตโนมัติก็เก็บเปิดไว้ เกียดกดเอง มีแค่นี้ละมั้ง ผมไม่ได้ปรับอะไรเลย กับเกม นอกนั้นก็ใช้ฝีมือเอา นี่ ไอคีโม เดี๋ยวไปเจอกันในแมตช์กัน เพื่อนลงไหนผมลงนั่นแหละ เอาจริง ไหนก็ต้องตีวงเดียวอีกเอาแหลกนะ แหลกนะ ตุกนะ หายกันล่ะ สวนหมดแล้ว I'm so sorry ปั๊มยาอ่อนเออถ้าไม่กระตุกนะ ทำแบบยิงดีกว่านี้อีกไม่อยากจะคุยหรอก เอาจริง ไม่ค่อย smooth เท่าไหร่เลยเข้าเลย เข้ามาเลยครับ เกือบแล้วไหมล่ะ พูดแต่ว่ามันกระตุกแหม กึกกักเลยแหม เข้ามานี่เข้ามานี่เข้ามานี่ ถอยดิครับ เฮ้ย เฮ้ย สวย มาอีกละ ผมบอกแล้วถ้ามันไม่กระตุกนะผมเล่นดีกว่านี้ไม่อยากจะคุยแล้ว เพื่อนไปโดนไหนวะนะ น่าเจ็บอยู่ ไปแล้ว ยังเหลืออีกตัวนึงนะ ฮึบ เฮ้ยหมดแล้ว ข้างในนี่หมดละเดี๋ยวข้างนอก เข้าบ้านไปแล้ว หรือว่ายังไง อ๋อ โอ้บนหลังคา ขึ้นหลังคาไปแล้ว ต้องหาตัวอื่นด้วยนะเนี่ย โอ้ย หลังหักเลย ลงตรงนี้ฮะ ชึบ แปลกเอ้ย กว่า กว่าจะซ้ำได้ ว้าย ว้าย ตัวหนึ่งอ่ะ อย่าว่าเฮ้ยลาดกูอะ จริงด้วย ไอ้หนุ่มนี่มันล่าย มันลาดผม มีตัวบ้านนั้นเหรอ ใช่ไหม ใช่อะ เฮ้ยมันโดนแล้ว โอ้ย มาเจอต่อ เกิดใหม่ได้อยู่ โอ้ย แอมแอม แอมแอม เฮ้ย น็อกด้วยไง หมดไหม หมดหรือเปล่า มาเจอคนเฉยเลย หามาเจอ เฮ้ย นอกวงรัวๆ หาไม่เจอว่ะ มาให้เพื่อน นัดเดียวก็หัวเกือบหลุดนะ เอาจริง ไม่ถึงกูเนี่ยแหละ หัวเกือบหลุดเนี่ย มันก็เอาอยู่นะ แต่ยังน็อกอยู่เลย ตัวอื่นอยู่ไหนวะ เฮ้ย เพื่อนโดนแล้ว เอ้ย ได้แชมป์ ได้แชมป์แล้วได้แชมป์แล้ว ได้แชมป์แล้ว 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 ไว้พอละ พอแล้ว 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 ไว้เจอกัน